แฟนสิงห์ว่ายังไงกันบ้าง เชลซีมองซาฮาเป็นตัวเลือกรอง หากวืดดีลของโอบาเมยองแล้วก็แอนโทนีกอร์ดอน
Chelsea, Chelsea, no one can stop us now.
รายข่าวตรงจากเดลิเมลนะโอ้โหล่าสุดบอกว่าเชลซีนะกำลังชั่งใจที่จะสู่ขอวิลฟรีดซาฮามาจากคริสตัลพาเลซโดยตอนนี้นะเจ้าตัวก็เหลือสัญญากับทีมถึงแค่กลางปีเท่านั้นทัพสิงโตน้ำครามเชลซีนะในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะกำลังพิจารณาที่ยื่นข้อเสนอสู่ขอวิลฟรีดซาฮาแนวรุกตัวเก่งจากคริสตัลพาเลซมาร่วมทีมนะในตลาดซื้อขายรอบนี้เชลซีนะตกเป็นข่าวว่ากำลังต้องการเสริมความแข็งแกร่งในเกมรุกอย่างหนักนะครับโดยคนที่ตกเป็นข่าวมาตลอดในช่วงหลายวันที่ผ่านมาก็คือปีแอร์เอมริกโอบาเมยองกองหน้าจากบาร์เซโลนาแล้วก็แอนโทนีกอร์ดอนนับริมเส้นตัวเก่งจากเอเวอร์ตันนะครับแต่จนแล้วจนรอดนะดีลดังกล่าวก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะจบลงง่ายๆหลังจากทั้งสองฝ่ายนั้นยังเห็นต่างกันเรื่องค่าตัวอยู่ซึ่งสำหรับตัวของซาฮาเองนะปัจจุบันเหลือสัญญากับทีมอยู่แค่อีกราวๆ1ปีและถึงแม้ว่าจะมีข่าวหรือว่าพาเลสยื่นสัญญาฉบับใหม่เขาพิจารณาไปแล้วแต่เป็นที่เชื่อกันนะว่าแข้งวัย 29 ปีนะอาจจะไม่ปิดโอกาสในการย้ายทีมเพราะว่านี่อาจจะเป็นโอกาสสุดท้ายที่เขาได้ไปอยู่กับทีมใหญ่เพื่อพิสูจน์ตัวเองหลังจากที่เจ้าตัวนั้นไม่เคยสามารถแจ้งเกิดได้เลยกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้นะครับ ซึ่งอย่างไรก็ตามนะเชลซีก็เคยตกเป็นข่าวอย่างหนักกับซาฮาเมื่อตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ปีก่อนแล้วและถึงแม้ว่าตอนนั้นน่าจะยังไม่ประสบความสำเร็จในการล่าตัวของเขาก็ตามแต่ทีมดังแห่งทีมสแตมฟอร์ดบริดจ์นะก็ยังคงจับตาดูสถานการณ์ของเขาอยู่เรื่อยๆในตอนนี้นะครับ สำหรับแฟนเชลซีเองนะคิดเห็นและรู้สึกอย่างไรก็คอมเมนต์มาบอกพวกเราหน่อยนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับแฟนเชลซีร่วมโดเนทหรือว่าสมัครสมาชิกนะเพียงเดือนละ20 บาทเท่านั้นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะให้ผมทำคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ